สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาตามรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ หวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง1กันยาเนาะพี่น้อง1กันยา2566พี่น้อง1กันยาพี่น้องใส่โลโก้กัน1กันยาใส่วันที่ ใส่พ.ศ.ก่อน ใส่เดือนพร้อมเพราะว่า1กันยา ผิดแล้ว1กันยา2566พี่น้อง นะครับ1กันยา2566เลขซองพี่น้อง เลขซองเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเลขซองไปนำกัน เลขซอง ซองละหมื่นพี่น้อง เลขซองเนาะ เลขซอง เลขซอง พี่น้องมาเบิ่งเลขซองไปพร้อมๆกันพี่น้องเลขซองเพิ่น เอามาโชว์ทางช่องว่าเลขซองเพิ่นสิ เป็นจั่งใดพี่น้องเดินดีบ่ พี่น้องเนาะให้จับตาเลขซองเพิ่นนำแหน่ เลขซองเพิ่นเดินดีบ่เดินดีเนาะพี่น้องเนาะ คันเดินดีก็ตามเพิ่นพี่น้องเดินบ่ดีก็บ่ต้องตาม เพิ่นก็ว่าจังซั่นเด้ ก็ต้องตามเพิ่น นะพี่น้องนะ ครับ เลขซอง นะครับมีอยู่ เก้าชุด พี่น้อง เก้าคู่ นะพี่น้องเนาะ เลขซองเพิ่นมีอยู่เก้าคู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขซองเก้าคู่พี่น้องมาเบิ่งไปพร้อมๆกัน เก้าคู่มีหยังแน่พี่น้องนะครับ เลขซองเก้าคู่เพิ่นมีหยังแน่พี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆกัน เลขซองเนาะพี่น้องเนาะ70 71 72พี่น้อง นี่คือเลขซองพี่น้องนะครับ อันนี้คือเลขซองเพิ่นเนาะเพิ่นเดินดีบ่เดินดีมันก็อยู่กับเพิ่นพี่น้องเพิ่งกะล่องชุดแรกพี่น้อง80พี่น้อง81 82 อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องนี่มันคือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดทราบรู้ได้ว่าแนวทางสิออกมาตัวใดบ่มีผู้ใดทราบพี่น้องนะครับ90 91 92พี่น้อง นี่คือแนวทางของเลขซองพี่น้องนะครับพี่น้องเข้าตาถือใจจังค่อยจัดได้อพี่น้องเด้ออันนี้เลขซอง ของ เอายอดเล่าให้มาพี่น้อง นะครับ ให้มาเพื่อเอามาลองมาพิจารณากันพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งสิอธิบายให้ฟังเป็นจังได นะครับ เลขซอง เอายอดพี่น้อง เลขซองเอายอดเด้อพี่น้องเด้อคนก็นิยมเราดีอยู่เด้ พี่น้อง คนก็นิยมเราดีอยู่เลขซองเอายอดนี่ก็ได้ นะครับ เลขซองเอายอดคนก็นิยมดีอยู่พี่น้องนะครับเด็กเราก็บ่ขี้ริ้วขี้เล่พี่น้องนะครับ พี่น้องครับนี่เป็นงวดแรกของเลขซองเลขเอายอดเด้อพี่น้องเด้อ เลขซองพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้อง อันนี้มันคือแนวทาง ของเอายอดเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง นะครับเนาะของเพิ่นก็ใส่ซองพี่น้อง ซองละ20 50ก็มีคนมาซื้อ ไปเบิ่งเรื่อยอยู่พี่น้อง นะครับ นี่แหละครับแนวทางของเราเพิ่นเอามาฝากทางช่อง เนาะพี่น้องเนาะเอามาฝากทางช่องพ่อใจดีพ่อใจดีก็เอามานำเสนอพี่เสนอน้อง พี่น้องว่า ดีเข้าตาถึกใจจังค่อยจัดได้พี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ของเพิ่นแนวทางเพิ่นกับแนวทางแรกพี่น้อง แนวทางแรกเอามาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมแนวทาง อันแรกครั้งแรกพี่น้องของเรา นะพี่น้อง วันที่1 กันยา2566พี่น้อง เลขซองอ่าวยอดเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้พี่น้อง จับคู่ให้ก็คือ70พี่น้อง71พี่น้อง72พี่น้อง80 81 82พี่น้อง90 91 92พี่น้อง เนี่ยครับผมแนวทางของ อ่าวยอดถามว่าที่เด็ด ของอ่าวยอดเลขซองเพิ่นมั่นใจตัวใดวะติที่เด็ดขอฟันจากตัวแน่ นะครับ ทาง คุณเพิ่นก็ขอฟันมาเพิ่นก็อ่าวยอดเพิ่นก็เลยบอกว่าขอฟันเนาะ ฟันแนวทางที่เด็ด ให้พี่ให้น้อง นะครับว่า แนวทางอ่าวยอดสิฟันที่เด็ดแบบใดพี่น้อง ที่ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่ ฟันที่เด็ดเม็ดเดียวให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เลขซองบนบวกล่างได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอายอดเพิ่นฟันธงให้พี่น้อง เม็ดเดียวพี่น้อง เอายอดฟันธงให้เม็ดเดียวพี่น้อง นี่ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอของเอายอดไว้พี่น้องแคปหน้าจอเราไว้พี่น้องเพื่อเป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องนะครับแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับผมคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ